สวัสดีค่ะเบลเบลเองนะคะ ช่องส่องดูบอลยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นการเตะนะคะ เพื่อผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะสำหรับศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ที่ผ่านมานะคะ เริ่มขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมาคู่แรกฟ้าขาวอาร์เจนตินาลงสนามพบ ตราหมากรุกนะคะ โครเอเชียนั่นเองค่ะ สำหรับอาร์เจนตินานะคะ ส่งลีโอเนล เมสซี่นะคะประสานงานกับคูเลียน อาบาเลสในแดนหน้านะคะ ส่วนทางโครเอเชียเนี่ยนำทัพโดยนะคะสามมิดฟิลด์ชุดเก่งนะคะ อย่างลูก้า โมดริช มาเซโล โบเซวิสนะคะ มาเตโอ โควาซิสนะคะ มาดูครึ่งแรกกันก่อนเลยค่ะสำหรับอาร์เจนตินานะคะ ก็ถือว่า เหนือนะคะ เหนือกว่าทีมโครเอเชียนะคะ ในการครองบอลนะคะ ได้จุดโทษนะคะ จากจังหวะที่คูเลียน อาบาเรสโดน โดมินิก ลิวาโควิชนะคะ ออกมาสกัดล้ม ทำให้ลีโอเนล เมสซี่สังหารไปเป็นที่เรียบร้อยนำไปเลยค่ะ หนึ่งประตู ทำให้ตอนนี้นะคะ เมสซี่เนี่ยยิงได้ ห้า ประตูเท่ากับคีเลียน เอ็มบัปเป้ในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ต่อมานะคะเป็นจังหวะของคูเลียน อาบาเลสนะคะ ลากบอลยิงด้วยขวาค่ะ แม้จะโดนแนวรับโครเอเชียสกัดไว้บ้างนะคะ แต่บอลยังเด้งเข้าไปนะคะ แล้วก็เจาะยิง เข้าประตูเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนครึ่งหลังนะคะ อาร์เจนตินานะคะ ยังทำได้ดีค่ะ ได้ประตูจาก เมสซี่นะคะ จ่ายให้คีเลียน โอบาเลสซัดเข้าไปนะคะ เวลาที่เหลือนะคะ ไม่มีทีมไหนทำคะแนนได้ค่ะ กลายเป็นว่า อาร์เจนตินานะคะ ชนะโครเอเชียไปที่ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ หก ลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ สาม นั่นเองค่ะ ถือว่ารอบนี้นะคะ กลายเป็นอาร์เจนตินาที่ยังคงสวยงามและผ่านเข้ารอบไป ในส่วนของค่ำคืน วันพรุ่งนี้นั่นหมายความว่าเป็นเวลาตีสองก็คือเนี่ยคืนที่จะถึงเนี่ย ก็จะมีการเตะนะคะ เป็นฝรั่งเศสปะทะโมร็อกโกค่ะ เวลาตีสองผ่านช่องวันสามสิบเอ็ดและ True Sports สอง นะคะ แนวโน้มคาดการณ์นะคะ จะอยู่ที่ฝรั่งเศส หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โมร็อกโก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้และทั้งนั้นเป็น ตามแนวโน้มคาดการณ์นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ผลสรุปออกมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาลุ้นกันค่ะว่าทีมไหนนะคะที่จะได้เตะนะคะกับอาร์เจนตินานั่นเองค่ะ หลายคนนะคะก็อาจจะมองว่าในส่วนนี้ มีความน่าจะเป็นไปได้เพราะว่าอาร์เจนตินาเนี่ยมาค่อนข้างสวยงามนะคะ ก็ผ่านไปอย่างดีนะคะ แล้วก็บางคนนะที่เราเห็นนะก็จะมีการโพสต์ประมาณว่าแบบ ทีมที่เด่นๆหลายๆทีมกลายเป็นว่าตกรอบในช่วง สิบหก ทีมสุดท้าย แปด ทีมสุดท้ายค่อนข้างเร็ว แล้วก็ไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์สักเท่าไหร่ กลายเป็นว่าพลิกโผเอามากๆในหลายๆทีมนะคะ ก็ ต้องทำใจยอมรับนะว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นการวางแผนที่ เกินคาดเหนือชั้น หรืออาจจะวางแผนผิดก็ได้นะคะ บอกเลยว่าหลายๆทีมที่ไม่ค่อยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่าเข้ามาในหลายทีมนะคะ ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่เรานะคะได้ลุ้นกันเอามากๆนะคะ เบลเองเนี่ยไม่ได้ดูฟุตบอลนะที่บอกก็พอมาทำเรื่องราวเรื่องนี้ก็กลายเป็นว่าโอเคเข้าใจแหละหลายคนก็มีแชมป์เป็นของตัวเองเนาะ ที่จะต้องรักษาเอาไว้หรือเข้ามาชิง เป็นแชมป์หรือว่าได้ผ่านเข้ารอบชนะเลิศอย่างที่ได้อ่านกันไปนะคะ จริงๆก็เหมือน เว้นช่วงในการไม่ได้อ่านข่าวฟุตบอลก็ ปากจะแข็งๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์หรืออะไรนะ เอาละค่ะรอบนี้นะคะ ถ้าไปอ่านชื่อตรงไหนหรือว่าเรื่องราวตรงไหนผิดเพี้ยนอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือบทสรุปที่เบลพยายามหาเนื้อหารวมๆมาให้เพื่อนได้ฟังกันค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็พูดคุยนะคะ รวมถึงคอยให้กำลังใจกันด้วยนะคะ หวังว่าจะมีฟุตบอลต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ได้ลุ้นได้เชียร์ให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ แนวโน้มต่างๆเป็นการคาดการณ์ที่เรา อ่านนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มคาดการณ์จากทาง เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่มองเอาไว้นะคะ วันนี้เบลเบลขอบคุณค่ะ